เสียงขอเสียง FC SP หน่อยค่ะ
ช่วงนี้เซลฟี่และถ่ายรูปขึ้นมาก่อนนะครับ วันนี้อยากบอกทุกคนครับ เมื่อครั้งที่แล้วมาเจอกันแต่ไม่ได้ร้องด้วยกันนะครับ แล้วก็สวนกันด้วย วันนี้ไม่ได้มาสถานะนักร้องรู้จักกัน แต่มาสถานะคนรู้ใจครับ ยืนยันทุกสิ่งที่ทำ มันแปลว่ารักนะครับทุกคนครับช่วยกันร้องดังๆมา มันแปล ว่ารัก มากครับขอบคุณครับ
โอ้โหขออนุญาตหายอกหายใจนิดหนึ่ง
อ่าไม่ไม่ถามอะไรมากเลยครับ ซาวนี่ใครทำครับเนี่ย
<laughs> เออทำน้องนุชน้องนุช
น้องนุชดีมากเลยสนุกสนานแบบต่อเนื่องไม่หายใจเลยครับ
เออ <laughs> โอ้โหกับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณลูกทุ่งสแควร์
ครับ
เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยขอบคุณพี่ช้างนะคะขอบคุณทีมงานทุกท่านเลย
ใช่ครับ
นะคะปีนี้ของแพรวเป็นปีที่สาม ของพระเอกปีที่เท่าไหร่คะ
ไม่แน่ใจว่าสี่หรือห้าจริงๆแล้วต้องบอกว่าขอบคุณทางพี่ช้างจริงๆด้วยผมเป็นนักร้องครั้งแรกนะครับโดยที่ณตอนนั้นมาเป็นนักร้องเดี่ยวที่ยืนตรงนี้ก็เวทีนี้เวทีแรกเลยของพี่ช้างนะครับ ก็เป็นผู้สนับสนุนของหลายๆเพลงที่โด่งดังเลยนี่คือเบื้องหลังคนลูกทุ่งนะครับจริงๆแล้ววันนี้ครับอย่างที่บอกทุกคนว่าผมกับนางเอกนะครับมาแต่ไม่เจอกันแต่รู้จักกันแล้วแต่วันนี้ผมดีใจครับ วันนั้นไม่เจอแต่วันนี้ได้อยู่ด้วยผมอันนี้ผมดีใจอันนี้อันนี้ดีใจ โดยที่ว่า เข้าใจว่าเรามีทั้งรักและไม่รักเราอันนี้ผมไม่ก็คือเราก็ต้องปล่อยถูกไหมครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะตอนนี้คืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมมีความสุขที่ยืนกับคนนี้ครับ ครับ
พูดแล้วเหงื่อไหลเชียวนะ
ไม่ พูดขนาดนี้เชื่อดิต้องมีในนี้คนจะอ้วกบ้างแหละต้องมี แต่แต่แต่ไม่เป็นไรครับลองเปิดใจดูครับแล้วเข้ามาสัมผัสเราผมเชื่อว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแน่นอนครับ
และต้องขอบคุณความรักความเมตตาจากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะตั้งแต่ที่เราได้ร่วมงานกันนะคะก็มีแฟนคลับที่สนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคู่บ้าน เอส พี หรือว่าเป็นเพจต่างๆที่พยายามจิ้นพยายามเชียร์แต่ทุกๆอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอันนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาจิ้นคอยกับลูกสองคนละเนาะสูสิมาจิ้นอีหยังกระดอกกระเดียคอยว่า คิดยากอยู่เด้ แม่ห้างลูกสองผู้ใดสิมาเอาแม่นว่าใหญ่
ไม่สมัยนี้เนี่ยลูกติดมันไม่ใช่เหตุถูกไหมครับ คือโลกเราเปลี่ยนแล้วอยู่ที่ว่าใจเราจะหนักแน่นแค่ไหนเรา ถ้าคนเราถ้าชอบกันเราต้องเอ็นดูเด็กด้วย เพราะนั่นคือหัวใจของแม่เขา อันนี้ที่ผมพูดไปผมไม่รู้ว่ามันจะไปทางลบหรือทางอะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมพูดในความรู้สึกผมแต่วันนี้ครับก่อนที่จะเข้าเพลงสนุกสนานต่อไปช่อดอกไม้ช่อนี้ครับผมสั่งกับพี่ เอฟ ซี มาก่อนอื่นเลยขอบคุณบ้าน เอส พี มาลัยทุกพวงแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ทางไลฟ์สดด้วยนะครับนี่คือความรักที่เป็นพลังให้กับผู้หญิงที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายกับคนนี้นะครับแล้ววันนี้ผมได้มายืนตรงนี้ ดอกไม้ให้บ่อยมากแต่ช่อนี้ผมมอบโดยที่ว่าผมเคยมาที่นี่โดยที่ผมได้แค่รู้จักแต่วันนี้ผมได้มารู้ใจขอเป็นกำลังใจอีกรอบครับ อยากให้อยากให้ครับผมอยากให้นะครับอขอถ่ายรูปก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ อันนี้เซอร์ไพรส์อีกแล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
วันนี้ วันนี้ไม่ขออะไรมากเลยขอพูดความรู้สึกนางเอกที่ วันนั้นเราไม่ได้เจอกันแต่เรารู้จักกันแต่วันนี้อยู่ๆมาเป็น SP และได้มาขึ้นเวทีที่เราได้มาสวนกันด้วยนางเอกรู้สึกไงบ้างผมอยากรู้อันนี้
อ๋อพระเอกอยากรู้
ครับ
<laughs> โอ้ยบ่ให้คอยตั้งโตเลยเนาะ
ผมถามเองเลยดีกว่า
จับจูดอีกแล้ว เอ่อตั้งแต่วันวันวันนั้นที่เรามาแค่รู้จักแต่ไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันก็ รู้รู้จักในนามเป็น รุ่นรุ่นน้องในวงในวงการคนหนึ่งที่เป็นนักร้องลูกทุ่งนะคะแต่วันนี้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้รู้สึก ดีใจและแพรวรู้สึกว่าตั้งแต่ผู้ชายคนนี้ได้ก้าวเข้ามาในวงจรชีวิตหนูรู้สึกว่าหนูปลอดภัยขึ้น รู้สึกว่า รู้สึกว่าอบอุ่นขึ้น รู้สึกว่ามีกำลังใจมีพลังในการที่จะทำงานในการที่จะ ก้าวเดินนะคะอีกหลายๆเรื่องราวถ้าพูดมันจะยาวนะคะ
ครับผม
ก็อยากบอกว่าดีใจที่ได้รู้จักซันและดีใจที่ได้ ซันมายืนอยู่ข้างๆณตรงนี้ณวันนี้
ยินดีครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมว่าแค่นี้ก็สุขใจผมผมมากเลยนะวันนี้
<laughs>
เอาเป็นว่าสนุกกันหน่อยดีกว่า
โอเค
ทุกท่านมาสนุกเสียงเพลงต้องแบบต่อเนื่องครับผม
โอเค จัดผลงานเพลงเพลงนี้ก่อนนะคะซึ่งเป็นผลงานเพลงนี้ถ้าแพรวพราวไม่ร้องนั่นแสดงว่าเป็นแพรวพราว
เขาว่ามีคนจอง
โอ้ยเหงื่อแตกไปหมดแล้ว
ใครที่ จะบอกว่าใจไม่ว่า
ให้น้องชูนิ้วกลางข้างซ้ายออกยกให้เขามอง
นิ้วนาง
นิ้วนางสวมแหวน
พี่ช้าง
แทนคำว่ามีเจ้าของ
อย่าถอดแหวนพี่นะน้องหากมีคนจ้องสวมแทนโอ้โห
โอ้โหพี่ช้างมาเอง
อันนิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส เก็บเงินซื้อแหวนเพชร จะรีบกลับมาหาแฟนขอบคุณพี่ช้างครับผม
สมทบทุนซื้อแหวน อย่ากังวลเรื่องนั้น
ยังไง
ยังมีงานสำคัญกว่าแหวน
งานอะไรครับ
จะรอยื่นมือให้แฟนเกี่ยวแขนเข้าประตูวิวาห์
ปรบมือให้พี่ช้างหน่อยครับ โยกบ้าง
ขอบคุณพี่ช้างเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะคะ ปีหน้าปีหน้าต้องมาอีกใช่ไหมคะ มายังไง ใครที่ จะบอกว่าใจไม่ว่า
ให้น้องชูนิ้วนางข้างซ้ายยกให้เขามอง
นิ้วนางสวมแหวนแทนคำว่ามีเจ้าของ
ว้าว อย่าถอดแหวนพี่นะน้องหากมีคนจ้องสวมแทนเอานิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส เก็บเงินซื้อแหวนเพชร จะรีบกลับมาหาแม่ลูกสอง
อย่ากังวลเรื่องนั้น ยังมีงานสำคัญกว่าแหว
ครับผม
น จะรอยื่นมือให้แฟน
ยังไง
เกี่ยวแขนเข้าประตูวิวาห์
เมื่อกี้เปลี่ยนเนื้อด้วยเดี๋ยวพี่ช้างรับผิดชอบลิขสิทธิ์ หยอกล้อกันไปครับผมว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม
เห็นทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มเราก็พอมีความสุขไปด้วย อุ่นใจอิ่มใจหลายค่ะพี่น้อง
สุดยอดจริง ๆ เลย เดี๋ยวฮะ
โอ้โห
ขออนุญาตถามทุกคนนิดนึงครับ
ค่ะ
วันนี้มันวันที่ หก เมษาหรือ สิบสี่ กุมภาฮะ
สิบสี่
เออ ก็งงตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะสวัสดีน้องซันคร
หวานมากเลยทีเดียวนะคะกรี๊ด
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณแพรวพราว
ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยครับอื
ครับผม
กรี๊ดจนเสียงแหบเสียงแห้งไปหมดแล้วนะคะ
ม
แต่ว่าก็อยากกรี๊ดอีกนะ
ครับ
ใช
คะ เมื่อ่สักครู่ได้ยินคือไม่ค่อยชัดพอดีเดินออกไปด้านนอกคนเยอะมาก
ครับ
อะไรคนรู้จักคนรู้ใจนะ คือไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่
อืม
อยากได้ยินอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ไม่คือพี่ออยผมบอกว่า
อะ
เมื่อก่อนที่มาครั้งก่อนนู้นน่ะ
อ่า อ่า
เราเคยมาแต่ผมขึ้นก่อนแล้วเราสวนกัน
ค่ะ อ่า
อ่า
เราคือรู้จักกันแล้ว
อ่
อ๋
รู้จักกันแล้วนะครับเป็นแค่
า
อ
คนรู้จัก
ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เรามาคู่กันอยู่ๆก็มาเป็นคนรู้ใจ
นี่
นี่ วันนี้มาในฐานะคู่จิ้นคู่จริงนะฮะถาม
คู่
ค่ะ
เอฟ ซี นิดนึง อยากให้มาอีกไหมครับ จิ้นไหมฮะ ฟินไหมครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ
ก็คิดดูสิครับว่าการเลือกเพลงทุกวันนี้เนี่ยผมแทบไม่
อ่ะ
ค่ะ
เลือกเองแล้วครับเขาเลือกตามใจชอบผมมาเดาหน้างานโดยเฉพาะเลยครับวันนี้
<laughs>
แล้วเป็นครั้งแรกที่เราร้องแผ่นด้วยกันด้วย
อ่
อ่า
นะครับใช่ใช่ครับก็
า
ค่ะ
สนุกสนานกันไป
ค่ะ นะคะ วันนี้แต่ละครั้งที่มานี่สนุกทุกครั้งสำหรับแพรวพราวแสงทอง แล้วก็ซันวงศธรนะคะความรู้สึกในวันนี้ค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ
แพรวพราวเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเดี๋ยวนะคะแม่
อืม
อื
<laughs> สักแป๊บหนึ่ง
ม
ค่ะ
วันนี้ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยที่ตั้งตารอคอยบางคนมาตั้งแต่เที่ยงนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ช้างขอบคุณเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยขอบคุณลูกลูกทุ่งสแควร์นะคะดีใจแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่พระเอก
ครับ
ค่ะ
ได้พูดว่าปีที่แล้วมาก็สวนกันแต่วันนี้
นี่
อืม
ได้มายืนคู่กันเป็นอะไรที่ ประทับใจมากๆเลยในปีนี้
ค่ะ กรี๊ดเนาะนะ
ครับกรี๊ดเนาะ
อ่าค่ะ
คะ
คือรู้สึกดีนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าลูกทุ่งสแควร์เหมือนเป็นอีกหนึ่งสื่อกลางที่ทำให้ศิลปินได้พบรักกัน
อุ้ย
จริงไหมใช่ไหม
<laughs> สุดยอดมากกุ๊ก
เอ อ
จริงไหมคะซัน
จริงไหมครับ
ไม่หมายถึงว่ารู้ใจรู้ใจ
อ๋อ
อ่ารู้ใจรู้ใจ
ตอนนี้ ไอ้คำนั้นอ่ะเดี๋ยวสักวันผมพูดให้ฟังพี่
ไอ
เออ
้ น้องซัน
ครับ
ถามนิดนึง คือต้องบอกว่าก่อนอันนี้เนี่ยเราร้องจะเป็นแบบแนวลิเกใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
ซึ่งต้องบอกว่า เอฟ ซี ไม่ยกเยอะมาก และวันนี้เนี่ยเรามาในฐานะศิลปินต้องบอกว่าจะเป็นหมอลำไหมคือมันมีความยากความแตกต่างกันมากแค่ไหนฮะ
ผมต้องขออนุญาตก่อนเลยครับพี่น้องชาวอีสานทุกท่านเลยจริงๆผมอยากจะขอบคุณมากๆเลยจากบ้านแสงทองแล้วก็โซเชียลทุกท่านที่บางทีก็มีทั้งลบและบวกแหละครับ
ครับ อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วผมมองว่าการคำว่าร้องเพลงอ่ะมันไม่มีขอบเขตที่ว่าจะห้ามกันหรอก
อ่า
เพียงแค่ว่าเรากล้าแต่คำว่าลำก่อนอีสานมันค่อนข้างต้องใช้เวลามากผมเองก็ชอบเช่นกันมันชอบร้องลิเกแต่มันต้องใช้เวลาช่วงนี้ก็จะปรับเปลี่ยนให้ร้องเป็นแบบอินดี้เพิ่มขึ้น
อืม ครับ อืม อ่า
ใช่ใช่เพิ่มอินดี้เพิ่มขึ้นแต่ก็ตั้งใจที่ว่ามีเขาคอยที่แบบข้างๆกำลังใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ คอยอยู่ข้างๆกัน
นี
และมากกว่านั้น่คือ เอส พี ครับเขาจะ
อ่
นี
ให้พลังบวกต่
า
ลอดว่า
ค่ะ
ไม่เป็นไรได้นะนี่ตอนนี้เขาไม่ใช่แค่แฟนคลับที่รู้สึกว่าติดตามเขาเหมือนคนสำคัญที่เราอยากให้เขารับรู้ในชีวิตเราในแต่ละวันไปด้วยเพราะ
อืม ครับ
ค่ะ
เขาคืออีกก้าวที่ทำให้เราได้มี เอส พี และแพรวซันขึ้นมาด้วยครับ
อ่า
นี่นะคะ ตอนนี้
น่ารักมากๆเลยนะครับ
คืนนี้นอนหลับฝันดีแน่นอนเลยนะคะ เอฟ ซี ลูกทุ่งสแควร์หน้าเวที
อืม
ครับ
งานจ้างเป็นยังไงบ้างคะสำหรับหมอลำแล้วก็ลิเก งานจ้างติดต่อเข้ามารัวๆเลยไหมคะ
ตอนนี้คือติดติดต่อรัวๆงานทั้งปีแล้วก็รวมถึงปีหน้า
ค่ะ
ด้วยที่มีเจ้าภาพจองแล้วนะคะวันนี้
ครับ
อ๋อ
เสร็จที่จากที่นี่ก็ไปพัทยาต่อนะคะ
ค่ะ
อ่าไปที่พัทยาเต็มวงใหญ่เลย
ค่ะนะคะ
อืมครับ
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีออสเตรเลีย
ค่ะต่าง
เดือนนี้
ว้าว
ประเทศด้วยนะคะ
ใช่ค่ะต่างประเทศด้วยแล้วก็มีเกาหลีมีโซนยุโรป
โอ
โอ
ด้วย
้นะคะมีคำถามจากทางบ้านถามมาค่ะว่าเวลาที่รับงานเนี่ยปกติคู่กันตลอดถ้าบางงานที่ไม่ได้รับคู่กันเนี่ยคิดถึงกันบ้างไหมคะ
้ นี่นี่ก็ชงเก่ง
มีใครจ้างมาถามไหมพี่
ก็ เขาถาม
เออ
เอาตรง
มา
เอาตรงๆนะ
ค่ะ
เกรงกว่าร้องมากลัวลืมเนื้อนี่คือคำถามที่ผมต้องตอบ
อ่า
คิดถึงครับผมคิดถึง
อ่าฮะ
คิดถึ
อืม
ง
เอา
ได้ยินแล้วนะ
เอ่ออ่ะอีกหนึ่งงานเรื่องของผลงานเพลงดีกว่า
อ่า
ครับ
เอฟ ซี มีหลายคนถามมาว่าจะมีงานเพลงร่วมกันให้ได้ฟังแบบฟินๆจิ้นจิ้นกันอีกไหมครับงานเพลงร่วมกันฮะ
ตอนนี้มีเพลงที่ที่เราท้าบทามไว้แล้วทั้งเพลงเร็วและเพลงช้าแต่เรา
ว้าว
จะรอให้มันถูกจังหวะเพราะช่วงอัดนี่คือเวลาไม่ได้เลยเราต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ถ้ามันลงตัวแล้วมีแน่นอนกับผลงานเพลงคู่อันนี้ครับ
อืม ครับ อ่า นี่ เอฟ ซี รอจิ้นกันได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
ภายในปีนี้แน่นอน
ภายในปีนี้ด้วย
ครับครับ
นี่นะคะ
ว้าว
ต้องเชิญมาลูกทุ่งสแควร์แบบมีเพลงคู่อีกรอบหนึ่งด้วยนะคะวันนี้นะคะไม่ได้มาแค่แพรวพราวแสงทองและซันวงศธรนะคะมีน้องน้อยอีกหนึ่งคนนะคะ
<laughs> ครับ
ใช่
น้องเพลงพิมรดา
อ่าน้องเพลงพิมรดาเชิญค่ะ
ฝากด้วยน้องเพลงมานี่ลูกอ่าล่าสุดเลยนะคะห
เรียนเชิญครับ
ปี้นี้ที่มาสวยสวยขึ้นสวยขึ้นโตขึ้น
อยหักงานแห่เทียน ค่ะสวยขึ้น
สวยขึ้นเยอะนะฮะน้องน่ารักมากๆมาตรงกลาง
ด้วยนะคะ ฮอยฮักวันแห่เทียนนะคะเพลงนี้ติด่ชาร์ตอันดับห้าด้วยสิบอันดับเพลงดังของเก้าสิบลูกทุ่งรักไทย
นี ว้า
ใช่
ด้วยค่ะ
เราได้ข่าวว่าน้องเพลงเนี่ยเอาเงินนะฮะเงินก้อนที่ได้จากการเนี่ยฮะร้องเพลง
ค่ะ ไปไถ่บ้าน
ไปไถ่บ้านให้คุณปู่คุณย่าด้วยน้องเพลงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทำให้ครอบครัวได้แล้ว
เย
เพราะว่ามันคือความฝันของหนูคือหนูเขามาในวงการนะคะคือหนูเขามาเพื่อครอบครัวเพื่ออยากให้ครอบครัวไม่ยุ่งไม่กินละกะปลดหนี้ให้ครอบครัวค่ะ
้ นี
ค่ะเก่ง่มากเลยนะค
เก่งจริงๆครับ
ค่ะ
ะ วันนี้ค่ะวันนี้มาลูกทุ่งสแควร์ของเรานะคะมาโชว์เดี่ยวๆด้วย
เป็น ครับ ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วมาร้องคู่กับแม่แพรวพราวแสงทองวันนี้เดี่ยวๆเลยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้ ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นมากเพราะปกติจะมีแม่แพรวอยู่ข้างๆนะคะแต่ว่าวันนี้แม่ให้ฉายเดี่ยวเพราะว่าแม่อยากให้น้องเพลงแสดงความสามารถให้
อ่า
เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
ค่ะนะคะ
นี่
แต่ว่า
นั่งดูหนูนั่งดูไลฟ์สดข้างหลังคือเหมือนเหมือนน้ำตาจะไหล
ค่ะ อ๋อ
เหมือนน้องทำได้ยืน
ค่ะ
อืม
เดี่ยวก็ทำได้
ค่ะ
เสียงกรี๊ดสนั่นมากหน้าเวทีนะ
ใช่ สุดยอดมากลูกแม่
เก่ง
คะยินดีด้วย
ชื่นชม
มาก
ค่ะ
นะคะในโอกาสที่เดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะดีเจเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนี่ก็ใส่เสื้อแบบสีสันสดใส
ๆครับ ครับ ใช่
เดี๋ยวให้น้องซันน้องแพรวพราวน้องเพลง
อวยพร
อวยพรแฟนๆนิดหนึ่งสงกรานต์นะคะ
ครับผม
ส่วนตัวซันนะครับสงกรานต์ปีนี้ครับเชื่อว่าทุกคนต้องมีกลับบ้านกันบ้างหรือว่าเล่นสงกรานต์ที่จังหวัดที่ตัวเองได้ทำงานอยู่ก็ขอให้ save ความปลอดภัยไว้ด้วยณตอนนี้เหตุการณ์บ้านเราคือที่เราได้รับรู้ครับว่าแผ่นดินไหววันนี้พรุ่งนี้เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้อะไรที่มีความสุขทำเถอะครับที่ไม่เดือดร้อนใครรักคนในครอบครัวอยู่กับปัจจุบันให้มันดีที่สุดเพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตเราเราคือเสาหลักของครอบครัวทุกคนคือความรักของครอบครัว
อืม ครับ
ดูแลตัวเองครับใครกลับบ้านขอให้ปลอดภัยและขอให้มีความสุขสำเร็จคิดสิ่งใดสมปรารถนาครับห่วงใยจากซันครับผม
ค่ะ
น่ารักมากๆนะครับอ่ะคุณแพรวพราวบ้างครับ
สำหรับแพรวก็ขออวยพรสำหรับสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครที่ได้กลับบ้านก็เข้าไปกราบไปกอดคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องครอบครัวสำหรับใครที่ไม่ได้กลับบ้านยกยกโทรศัพท์โทรหาให้กำลังใจกันแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วนะคะก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านคนสู้ชีวิตทุกคนทุกหน่วยงานทุกองค์กรอ่าและก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดอย่าไปโกรธไปเกลียดใครเลยนะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขณปัจจุบันอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนสุขุสุขคนค่ะ
เย้
น่ารัก
นะคะ น้องเพลงจ๋าสงกรานต์ปีนี้จ้า
ค่ะสงกรานต์ปีนี้น้องเพลงก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดินทางตลอดปลอดภัยทุกที่ค่ะ
น่ารักมากๆครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะคะ